สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tiny Glade Demo ค่ะ เกมนี้เป็นเกมสไตล์ Relax นะคะ ถ้าใครสนใจลองโหลดกันมาเล่นได้ค่ะ เหมือนเข้าใจว่าเป็นการสร้างแบบว่าไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีโกหรือจุดมุ่งหมายอะไรค่ะ มีน้องแกะด้วยอะ เว้ยเราสามารถลูบหัวแกะได้ Oh my gosh best game ever แล้วก็ตอนนี้ทางช่องของเรานะคะ ได้เปิด ให้สมัครสมาชิกแล้ว ถ้าใครสนใจ support จิน ก็ไปที่ ไปที่ในนั้นได้เลย ไปที่ในนั้น ไป ไปสมัครได้เลยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปทุกซี่ น้องแบบงอกออกมาด้วยค่ะ เนี่ยเราก็สร้างได้ คือใน demo เขายังไม่ให้สร้างเกินกำแพงนี้นะคะ นี่มีแกะสามตัวอยู่ในแมป มันเหมือนมันยังมันต้องเลื่อนหน้าจอด้วย ดับเบิลยู เอ เอส ดี อยู่เลย น่ารักอ่ะ คือทำไมเราลบไม่ได้หรอ ทางเราน่าเกลียดมากเลย สมมติว่าอันนี้นะคะ อยู่ต้องเดินรอบปราสาท ก็เดินเข้ามาทางนี้อะ ซึ่งไม่มีทางเข้า ทางเข้าอยู่ที่ใดไม่รู้ ไม่อาจทราบได้ ทางเข้าเล็กมาก <laughs> นี่อะไรวะ นี่ประตู เออ ดีมาก How to สร้างอย่างไรให้เจอบั๊ก by me ค่ะ โดยฉันเอง น่ารักเนาะ เกมฮิวใจ ดูดิ เออ แล้วมันก็มีอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรแบบ นี่ ถ้ามีสองบานเนี่ย โอ้ ดูดูน่ารัก อ๋อ โอเค แม็กซิมัมคือสามบานค่ะ เนี่ยดูดิ อันไหนที่มีผ้าเขาก็ต่อเป็นผ้าค่ะ อืม แล้วสามอันก็จะแบบ อุ๊ย อะไรน่ากลัว นี่ เฮ้ย มุมกล้องก็สวยอยู่นะ เลิศนะ เลิศนะเนี่ย มันเลิศนะ โอเค สีอย่างนั้นเหรอ อ่า แต่ว่าอันนี้มันน่าจะแบบว่าทำให้มันแบบเป็นก้อนเนาะ หรือว่าพอเราไปกดตัดมันปะ เฮ้ย สวยอยู่นะทุกคน เฮ้ย เกมนี้ดีมากเลยอะ เนอะ Enjoy นะคะ ทำให้เป็นบ้านแบบสีสันเล็กน้อย อืม น่ารักมากเลยอะ อ๋อ นี่ไง อันนี้คือ คือยางลบ ใช่ไหมเนี่ย This is ยางลบเหรอ เนี่ย แล้วดู แล้วดูลูก ไอ้นี่ดิ โอ้โห โคตร smooth Oh my god ฉันยกหน้าดินขึ้นได้เหรอ I see I see Oh my god สูงอีกได้ปะ เฮ้ย แล้ว Oh my god Oh this is this is so good เอ้า Oh my god เราเลิกพูดคำนี้ไม่ได้เลยอะดูดิ แล้วมัน แล้วมันก็ทำทางขึ้นน่ะ ซึ่งแบบ เอ้ย เราใส่ดอกไม้ได้ปะ นี่อะไรวะ นี่เรา <laughs> เราเหมือนไม่ได้สร้างหมู่บ้าน เราสร้างแบบที่รกร้างอะ แบบเออ รกร้างของจริงว่ะ รกเลยอะ ขอรางวัลผู้สร้างพื้นที่รกร้างหมายเลขหนึ่งค่ะ เอาล่ะค่ะ เออ โอเค เอาใหม่ เมื่อกี้คือการลอง ลองนะคะ เดี๋ยวเราจะสร้างแบบสวยๆอีกทีนึง ขอลบหน่อยได้ไหมจ๊ะ คุณพี่คะ โอเค แล้วก็ อ่ะ ลบดอกไม้ นี่มันขึ้นรูปเป็นฟืน น่ารักเนาะ น่ารักมาก น่ารัก น่ารักอะ อ่ะ ล้างพื้นที่ก่อนนะคะ รับบทเก็บกวาดหมายเลขหนึ่ง เอ่อ ล้างถนนด้วย เราล้างหินได้ไหมเนี่ย Left control อ๋อ เราแบบกด กดลากลงได้ค่ะ อืม โอ้ โอเค อ่า ถ้าตรงไหนเป็นหินนะ มันก็จะขึ้นรูป รูป รูปไอเนี่ย เนี่ย แบบ อย่างงี้ใช่ปะ เนี่ย เวลาเราเอาเมาส์ไป hover ค่ะ เราสามารถขยายได้ เออ เราแบบปรับ texture ได้อะ แล้วแบบดูดิ สวยมากอะ นะ สวยมากจริงๆนะเนี่ย โอเค เอ่อ เริ่มจากเราสร้าง เราสร้าง เราสร้างรั้วก่อนดีไหมคะ มันสร้างขอบไปเหรอ อือหือ แล้วก็เป็นแบบว่าฟีล เอ่อ อยู่บนหุบเขาอะค่ะ นี่ เออ ถ้าอยู่อย่างจะมาก็ปีนลำบากหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันจะขึ้นไม่ได้อะสิ อืม เอาใหม่ เอาใหม่ เราก็จะ อ่ะ ตั้งแต่ตรงนี้แล้วกันค่ะ เป็นหุบเขา โอเค รอบๆเนาะ รอบๆเป็นหุบเขาอะ แต่ว่าทางนี้ ทางนี้ก็จะเดินได้อยู่เล็กน้อย โอเค อืม แล้วก็ทางใหญ่หน่อยค่ะ ทางเข้าหมู่บ้านหลัก นี่ จะมีแยกไปแบบ เออ หอคอย อันนี้เล็กไป ถ้าไปหอคอยอะ แล้วก็ แตกมา มาหมู่บ้านเจ้าเมืองอะ เจ้าเมือง เจ้าเมืองหมู่บ้านนี้กำลังแบบหา เอ่อ สมาชิกบ้านมาอยู่อยู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ Watch Tower นี่ สูงๆเลย เอาไว้เป็นที่เก็บของ แล้วก็แบบเอาไว้สอดส่องประชาชีวิตน้องแก่น่ารักมาก อ่า โอเค แล้วเราก็ทำการตกแต่งค่ะ นี่หน้าต่าง ไง น่ารักเนาะ เขาแบบ เออ เขาใส่อะไร กระจุงกระจิงเล็กๆ นี่ค่ะ โอเค นี่ก็จะเป็นไฟค่ะ ทำให้มันตรงกัน สวยมาก สวยมากนะ หน้าต่างเราต้องมีสักหน่อยไหมคะเนี่ย อืม เอาบานใหญ่ไปเลยเนาะ อาจจะแบบเป็นเมน เป็นห้องหลักอะไรอย่างงี้ นี่ เฮ้ย แต่ว่าห้องนี้เราจะไม่มีค่ะ อืม เพราะว่าเผื่อคนปีนเราจะไม่ให้คนปีนเข้ามา ไม่เอาดีกว่า นี่ทำเป็น เอ่อ ต่อไปเป็นตึกค่ะ ตึกของ เจ้าของหมู่บ้านนี้ อืม ใช่ ตึกของเจ้าของหมู่บ้านนี้ น้องก็แบบมาเลย มาถึงนี่เลยค่ะ เออ ไม่สิ เดี๋ยวเราสร้างอีกตึกไหม เป็นห้องแบบห้อง ห้องคนใช้อะไรอย่างงี้ไหมคะ อือฮึ ไม่ เจ้าเมืองเขาจะอยู่แบบพอเพียงอะ แบบพอเพียง แบบ แบบ แบบพอเพียงยังไงวะ ขอขึ้นหน่อยได้ไหม มัน how to เออ นี่ โอเค นี่ค่ะ บ้านก็จะใหญ่ๆหน่อย อืม ปกคลุมไปด้วยป่าไม้ มา อ่ะ อันนี้ชั้นหนึ่งจ้ะ โอเค น่ารักมากอะ This is so cute อ่า นี้ก็ไว้ตักผงตักผ้า อืม โอเค ประตู เราเลือกขนาดประตู เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราเห็นในหอคอยด้วยเหรอ? เฮ้ย แล้วเรา อนาคตเขาอาจจะทำให้สร้างข้างในได้ก็ได้นะคะ นะ น่ารัก โคซี่ป่ะ อันนี้ก็แบบเหมือนเรือนบ้านของคุณพ่อป่ะ อันนี้ก็เรือนบ้านคุณลูกค่ะ อืม เป็นเรือนเล็กป่ะ เออ เฮ้ย มีไข่ ดูดิทุกคน นี่ น่ารัก Oh my god this is so cute แต่ประตูนี้เราลบได้ไหมคะ เออ ประตูไม่ได้ใช้หรอก ไม่ได้หรอ มันออโต้มากับไอ้นี่ ไม่เป็นไร น่ารักเนาะ ดูดิ โอเค แล้วก็ เอ่อ อ่ะ ตากผ้าใช่ไหม ต้องมีไฟซะหน่อยค่ะ อืม เอ้า เราตั้งไฟตรงนี้ได้หรอ ตั้งสิครับ รออะไร เราโรเตทมันไม่ได้เหรอจ๊ะ นี่ไง โอเค อืม คนมาหมู่บ้านนี้จะได้แบบว่าพวกพ่อค้าแม่ค้า เออ มองเห็นทางสักหน่อยอะ โอเค หมุนหมุน นี่ก็เอาไว้ตรวจตาเนาะหลังบ้านเผื่อมีขโมยขโจรปีนเข้ามา Oh my god this is so cute นะเรียบร้อย ได้เวลาเพิ่มดอกไม้อะ เออ อันนี้ก็อาจจะฟีลแบบว่า เออ ลานหลังบ้านคนไม่ค่อยใช้ป่ะ ดอกไม้ก็จะเยอะๆหน่อยเนาะ เจ้าของที่ดินนี้แบบเขาชอบดอกไม้มากไง แขกทุกคนที่มาก็จะแบบว้าว ที่นี่น่าอยู่จังเลยค่ะ เริ่มดูรกชื้นแล้วเราอาจจะลดลดซะหน่อยอ่ะ เออเนี่ยเหลือแค่หน้าบ้าน ตรงนี้ก็เป็นทางเดินให้หน่อยละกันนะ ทำไมลบแล้วมันไม่ลบให้วะ อืม เดี๋ยวมีงูมาอ่ะ เคลียร์ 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 เจ้าของบ้านสั่งเคลียร์ สวย ชอบมาก โอเค วิดีน่ารัก Oh my god so cute เราเอากลางวันหน่อยละกันค่ะ แล้วก็ นี่คืออะไร นี่คือระยะ ระยะกล้องเหรอ อ๋อ นี่ฟีลแบบโดรนวะ นี่ฟีลแบบเดินถ่ายอะ อ๋อ เอ้ย เขาเข้าใจทำอ่ะ เออ บ้านเราอยู่ฝั่งโน้นอะ อันนี้คือมุมมองแบบ ฮิวแมนปะ เออ แชะ ถ้ามันโดรนอะ มันโดรน เฮ้ย ไฟเริ่มเปิดค่ะ แล้วทำไมข้างหน้าอยู่ไม่เปิดค่ะ อ๋อ มันเลือกจุดโฟกัสได้ค่ะ อืม โอเค Oh my god this is so cute น่ารัก นะ น่ารักมากเลยอะ โอเค อันนี้ก็จะดูแบบว่า miniature หน่อยปะ แบบเป็นเหมือนบ้านไอเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ บ้านมินิอ่ะ อืม น่ารักมากเลยเนาะ เมื่อไหร่จะกลางวันล่ะคะคุณ เฮ้ย นี่แหละ this is cute cute มาก อ้าว น้อง นี่ไหม สมมติเราแบบมาจากป่าใช่ปะ มุมมองจากป่า เฮ้ย ดูดิ ดูดีค่ะ บ้านเราเองค่ะ สถาปนิกจิน สมมติเราเดิน เออว่ะ มันก็ให้ความรู้สึกกับเดินเอง อ๋อ นี่ค่ะ นี่คือบ้านท่านเจ้าเมืองนะคะ หน้าชัดหลังเบลอก็มา ชัดหมดค่ะ เราเอาชัดหมดเลย คิ้ว น่ารัก น่ารักจังเลย อืม เราเข้าไปได้ไหมอะ อืม วิถ้าเขามีเจนข้างในอาคารก็ดูดีนะคะ เออ เข้าบ้านเราหน่อย อ่า โอเค คือถ้าสมมติให้อาคารเชื่อมกันนะคะ อาจจะต้องแบบมีจุดให้ประตูเกิดถึงจะเข้าได้ น่ารักมากเลยทุกคน Oh my god this is so cute <laughs> ลองไปโหลดมาเล่นกันดูนะคะ คิดว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้าง รีแลกซ์เกมหนึ่งเลยค่ะ เออ เฮ้ย ชอบ ชอบเกมนี้มาก แบบน่าจะเป็น wish list next my favorite อืม โอเคค่ะ สำหรับตัว Tiny Glade ก็จบลงแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ demo ยังมีให้เล่นเท่านี้ค่ะ จริงๆอนาคตเหมือนจะมีสระว่ายน้ำบ้าสระน้ำบึงอะไรเงี้ย แล้วก็ต้นไม้ด้วยค่ะ แล้วดูเหมือนแหล่งแสงสว่างก็จะมีแบบเพิ่มเนาะ มี มีหน้าต่างใหญ่ขึ้น มีธง เออ แล้วก็อันนี้เป็นไม่แน่ใจว่าเป็นรั้วอีกแบบหนึ่งหรือเปล่า รั้วแบบ น่าจะฟีลแบบว่าทุ่งหญ้า เอ่อ ทุ่งข้าวสาลีอะไรเงี้ยค่ะ อืม คิดว่าถ้าแบบออก demo ค่ะ น่าจะเป็นพื้นที่ที่แบบสร้างได้ขนาดนี้เลยค่ะ เออ เป็นเมืองย่อยๆเมืองหนึ่งเลยตอนนี้เขายังล็อกให้เราแบบสร้างไม่เกินนี้อยู่ค่ะ เป็นเกมที่ที่ค่อนข้าง enjoy มาก แล้วก็ว่าทำให้ว้าวตลอดแบบประมาณยี่สิบนาทีที่เล่นเกมมาเลยค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ใครชอบก็ไปลองโหลดเล่นดูค่ะ แล้วพบกันใหม่เกมหน้าค่ะ บาย